เริ่มจากการหาฮอร์โมนธรรมชาติมาทดแทน กระทั่งวางแผนปลูกเองทานเอง จึงทำให้ผู้หญิงเก่ง แห่งอำเภอวังน้ำเขียว เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียว ที่ผลิตน้ำมันอะโวคาโด โดยมีงานวิจัยรับรองโชว์ โดยเฉพาะซอฟต์เจลอะโวคาโดของที่นี่ เขามีกระบวนการผลิตอย่างดี แบบครบวงจร คุณทิติรัตน์ศักดาปรีชา ผู้ก่อตั้งแบรนด์บริบูรณ์ฟาร์มครับ
เอาละครับตอนนี้ครับคุณแซคครับเราอยู่กับพี่เตือนนะครับเจ้าของบริบูรณ์ฟาร์มนะครับผมสวัสดีครับพี่เตือนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถามถึงจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจกันครับพี่เตือนครับ
ก็มาจากปัญหาสุขภาพของพี่เอง
ครับผม
ก็คือพี่มีปัญหาที่ว่าพี่ตัดมดลูกนะคะปัญหาที่ตามมาจากการตัดมดลูกก็คือร่างกายขาดฮอร์โมนค่ะขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน
ครับ อืม ผลิตฮอร์โมนไม่ได้เนาะอืม
ค่ะ เราก็เลยต้องมาทานยา
ครับ
ยาก็คือเคมีตัวหนึ่ง
อ่า
แล้วทีนี้ยาเนี่ยเราทานนานมาก ทานไปถึง สิบห้า ปี ทีนี้ก็เริ่มไปตรวจเช็คสุขภาพ คุณหมอบอกว่าเริ่มส่อแววไม่ดีแล้ว
ครับ
คืออยากจะให้หยุด
หยุดยาเคมีซะ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ถ้าหยุดมันส่งผลกระทบต่อร่างกายเราแน่นอน
โอ้โห เยอะค่ะ
ครับผม
คือมันก็จะร้อนกระสับกระส่าย แล้วก็จะเครียด แล้วก็คือก็จะมีปัญหากับคนข้างเคียง
ครับ
ก็เลยเริ่มที่จะศึกษาว่าอะไรเนาะที่มันจะช่วยตรงนี้ได้ก็เลยเริ่มอ่านงานวิจัยเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ
อืม ครับ
ว่าตัวไหนเนาะที่จะทดแทน แต่อยากจะเน้นเป็นอาหาร
อืม
ก็ไปเจองานวิจัยตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าอะโวคาโดเนี่ยมีเอสโตรเจนอยู่ ซึ่งสามารถที่เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้
อืม อ่าครับผม
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเชื่อหรอกค่ะเพราะว่าอาศัยว่าพี่ก็บ้านนอกหน่อยนึง
ครับ
ไม่รู้จักอะโวคาโด ไม่เคยทาน
อ่า ตอนนั้นยังไม่รู้จักเลยว่าอะโวคาโดหน้าตาเป็นยังไงอืม
ไม่รู้จักค่ะ ค่ะ แล้วคุณสามีเขาก็เลยไปหาซื้อมาให้ทาน
ครับ
ทานครั้งแรกมีความรู้สึกว่ามันมันรสชาติมันไม่อร่อย แล้วก็ทีนี้ซื้อมาแล้วมันแพงค่ะ
ครับ
ปัญหามันคือมันแพง พอมันแพงก็ต้องทานต่อ
ใช่ อืมแต่การจะปลูกการจะสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมามันไม่ได้ง่ายนะ
ค่ะ
ต้องทำยังไงต่อครับ
พอด้วยความที่มันแพงใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็คิดว่าเราเนี่ยปลูกทานเองก็ได้
อืม
ลองลองผิดลองถูกก็ศึกษาข้อมูลว่าที่บ้านเราปลูกได้ไหมอะไรไหมค่ะ
ครับ
ก็ไม่มีใครที่จะให้คำตอบเราได้นอกจากตัวเราเอง
อืม
ก็ทดลองปลูกค่ะ
ลงมือทำเลย
ลงมือเลยค่ะ ปลูกไปตอนแรกก็รอดมั่งตายมั่งเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่ามันมันภาคภูมิใจอย่างปลูกปีแรกได้ทานเลย ปลูกปีที่สองได้แจกเพื่อน
อ่า
ปลูกปีที่สามได้ตังเข้าบ้าน
ได้ขายละปีที่สามอ่
ค่ะ
อา
อ่า
าปลูกอะโวคาโดนี่มันยากยังไง
ด้วยอะโวคาโดเนี่ยจะต้องเป็นต้นที่เราเพาะจากเมล็ดก่อนเพราะว่าเขาต้องอยู่ด้วยรากแก้ว
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอต้นโตได้พอประมาณ แล้วก็จะเปลี่ยนยอด ยอดที่เอามาคือยอดของพันธุ์ที่ผ่านการออกลูกแล้ว แล้วเราก็มาเสียบ
ครับ
ต้นนี้คือต้นใหม่ แล้วก็ยอดคือยอดที่ผ่านการออกลูกแล้วมาเสียบ
ครับ แน่นอนอะโวคาโดปลูกมันก็มีหลากหลายสายพันธุ์เนอะของพี่ปลูกสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
ปลูกทุกสายพันธุ์เลย ตั้งแต่พันธุ์แฮส พิงเคอร์ตัน
อันนี้พิงเคอร์ตัน
ค่ะ
อันนี้คือที่เราคุ้นเคยอยู่ในห้างสรรพสินค้าอันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ
อันนี้เป็นพันธุ์ปีเตอร์สัน
ตัวนี้
คือพันธุ์พันธุ์แฮสจะลูกเล็กกว่านี้นิดนึง พิงเคอร์ตันกับกับแฮสเนี่ยถ้าคนไม่ได้สังเกตจะแยกไม่ออก
ครับ
เพราะจะเหมือนกันมาก
อื
ค่ะ
จนถึงวันนี้ทำมากี่ปีแล้วปลูกอะโวคาโด
วันนี้ก็ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วนะครับผมอันนี้แปลกนะ
เหมือนลูกตีนเป็ดเลยต้นตีนเป็ดเลย
เออเออใช่ใช่เหมือนต้องตีนเป็ดเลย
ใช่ครับ
ถ้าเห็นตามตามสวนตามนั้นเรานึกว่าตีนเป็ดเราตัดทิ้งหมดเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้จะปอกได้เหมือนกล้วยเลยนะคะ
ฮะ
ค่ะพอเรามีดผ่าเนี่ยแล้วเราก็เอามือปอกได้เลย
ครับพอตอนนี้แน่นอนว่าเรามีผลผลิตจากเกษตรเนี่ยเยอะแล้วมันก็ต้องนำมาแปรรูป
ใช่ค่ะ
มันสามารถแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างครับ
เริ่มต้นเราก็เริ่มคิดแล้วว่าจะเอาไปทำอะไรที่สามารถเก็บได้นานเราก็ใจเราก็คิดไปถึงการสกัดน้ำมันอะโวคาโดว่าในส่วนของประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีใครที่ทำจริงจังเราก็เริ่มอ่านงานวิจัยอีก
อืม อ่า ครับ
พอคิดได้ว่าเราน่าจะสกัดน้ำมันเราก็ประเภทใจร้อนสั่งเครื่องมาเลยค่ะสกัดออกมาร้อนค่ะไม่ใช่สกัดเย็น
ไม่ได้คุณประโยชน์เสีย
ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เอาผลไปวิเคราะห์เราแทบไม่เหลืออะไรเลยจากการสกัดร้อนเราก็เลยเริ่มคิดแล้วว่าก็จับมือกันแล้วสองคนว่าเลิกเถอะเราไปต่อไม่ได้
ใช่ จากนั้นเราไม่เอาแล้วเราไม่สกัดน้ำมันแล้วเอายังไงต่อ
ค่ะ แล้วก็หยุดพักมาช่วงหนึ่ง
ครับ
จนกระทั่งเรามานั่งคิดทบทวนใหม่
อืม
เราก็เลยเข้าไปที่มหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
ครับ
ค่ะเข้าไปปรึกษากับอาจารย์ที่นั่นว่าจะขอแบบ modify เครื่องให้ใหม่ได้ไหมณตอนนั้น
เครื่องที่เรามีอยู่แล้วจะทิ้งไปก็เสียดายอ่า
ใช่ค่ะ ก็ได้ไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็เลยเอาเครื่องเนี่ยเข้าไป modify ให้นะคะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วข่าวมันก็กระซิบนะฮะไปยังคณะวิทยาศาสตร์ของมเกษตรว่า
อืม
สนใจทำวิจัยร่วมกันไหม
อ่า
โอ้โหเราก็กระโดดร่วมเลย
ยิ้มเลย แน่นอนอยู่แล้วตรงนี้มีทั้งนักวิจัยเงินทุนวิจัยมาช่วยด้วยอืม
แต่ณตอนนั้นเน่ยเราเราทำไปในรูปของผลิตภัณฑ์ personal care เหมือนไปสบู่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เริ่มมีปัญหาสุขภาพ
อ่า อืม
ครับ
ผลปรากฏว่าเราหนีมะเร็งเนาะก็อุตส่าห์รีบมาทานอะโวคาโด
อืม
แต่ว่ามะเร็งมันไปรออยู่แล้ว
อืม
ในระหว่างที่ทำวิจัยอยู่อะค่ะ
ครับ
ในระหว่างนั้นความสำเร็จจะมาถึงอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ผลตรวจมะเร็งออกพอดี
อ้าว เกิดความท้ออีก
ไม่ท้อค่ะ
ไม่ท้ออ่ะ
คำว่าท้อไม่มีคือจนกระทั่งสภาพร่างกายเนี่ยแทบไม่ไม่เหลือสภาพแบบนี้เลยแต่ใจก็ฮึดสู้
อืม
คือเป็นจนกระทั่งว่ากลืนน้ำลายตัวเองไม่ได้
โอ้โห
อาหารเนี่ยทานไม่ได้นะคะนึกขึ้นได้ว่าซอฟเจลเนี่ยที่เราทำมาเนี่ยมันมันเสร็จแล้วจากงานวิจัย
ครับ อืม
ก็เลยเอาเอาตัวเนี้ยเข้ามามันมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า เดินต่อนะ
มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ ก็เริ่มใหม่ ก็ไวขนาดนี้ค้าขายออนไลน์ก็ไม่เป็น
ครับ
แล้วทีนี้พอดีจังหวะนั้นก็เจอของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะจัดอบรมก็เลยมีความรู้สึกว่าใช่แล้วเนี่ยสิ่งที่เราขาดบริษัทเราขาดก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าจะไปอบรมแต่ก็ด้วยวัยขนาดนี้ก็เลยส่งน้องชายไปอบรมแทน
ครับ อืมอย่างนี้ต้องคุยกับน้องชายแล้วเนอะว่าไปอบรมแล้วได้อะไรมาบ้างนะครับผมสวัสดีครับพี่เอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่ผู้ที่ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร่ำเรียนเขาเรียกว่าออกศึกมาเขาเรียนสอนกันขนาดไหนพี่เอก
ก็ยอมรับเลยนะครับว่าครั้งแรกที่เข้าไปไม่ตั้งใจว่าจะได้รับความรู้ขนาดนี้มันเกินคาดจริงๆ
ครับ
คือเข้าไปเนี่ยมันได้ความรู้ใหม่หมดเลย มันเป็นการเปลี่ยน
ครับ
mindset หมดเลย
ไอ้คอร์สที่เข้าชื่อคอร์สอะไรครับ
ที่เราเข้าในหลักสูตรเป็นระยะสั้นก็คือ Genius Economy นะครับ
ครับผม
ช่วงที่เราเข้าไปเนี่ยนะครับเขาจะสอนทั้งหมดเลยผมผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่ผู้ประกอบการอย่างเกษตรอุตสาหกรรมอย่างเรา หรือ เอส เอ็ม อี อย่างบ้านเราเนี่ยมันควรจะต้องได้ mindset ใหม่หมดเลย
อืม
เรามาเราไม่รู้เรื่องเลยครับพอได้การบ้านพอได้งานที่กรมเขาต้องให้เรามาหาข้อมูลหาตัวตนหา ดี เอ็น เอ เราเนี่ย
ครับ
เรา สี่ห้า คนในบริษัทนะครับกลางคืน สี่ห้า ทุ่มเราต้องช่วยกันทำการบ้านเพราะต้องส่งให้ทันก่อน เก้าโมงเช้า
อืม
กลายเป็นว่าเราเองได้ความรู้ไปพร้อมๆกันก็มีการทะเลาะกันเขาบอกจะทำไปทำไมทำไมต้องเยอะแยะ
เออ
เพราะสุดท้ายหลังจากเรียนเรียนเรียนไปมันมันทำให้เรามองเห็นว่าถูกต้องสิ่งที่ผ่านมาเราทำไปโดยโดยขาดวิสัยทัศน์
อืม
ยิ่งเรียนไปทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยการการทำเกษตรหรือการแปรรูปเนี่ยมันจำเป็นต้องเราต้องรู้ ดี เอ็น เอ ของเรา
อืม
เราต้องรู้ Key to Success ว่ามันมันคืออะไรที่สำคัญนี่เป็นสิ่งที่เราเริ่มต้นจากทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ได้องค์ความรู้มากมาย
อืม
เราถูกการพัฒนายกระดับไปพร้อมๆกัน
อ่าพอไปเรียนมาแล้วไอ้สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยก็คือรูปแบบของผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ
จากเมื่อก่อนเราขายเป็นอย่างนี้หลังจากที่ไปเรียนมาแล้วนี่แซกดู
ครับ
โอ้โห่
นี แพ็กเกจอย่างสวยครับ
ดูแบบว่าแบบดูอินเตอร์มากนะดูสามารถส่งขายต่างประเทศได้เลยนะ
ครับเมื่อก่อนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไปเน้นเรื่องของ cosmetic ส่วนตัวนี้เราก็ไม่ได้เป็นเน้นเพราะเราไม่เห็นคุณค่าของมันเลย
ครับ
ระหว่างเรียนเราก็มาพัฒนาตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำขณะเดียวกันพอเรียนไปเนี่ยเราก็ได้รับการพัฒนาวิสัยทัศน์ใหม่แล้วก็ได้รับรางวัลบรรจุภัณฑ์ใหม่
อืม
จึงได้ได้บรรจุภัณฑ์ตรงนี้ออกมาสิ่งที่เราได้ก็คือรางวัล Best of the Best ของโครงการครับของ Genius Economy
นี่ อ่า อ่านอกจาก softgel แล้วเรามีผลิตภัณฑ์อื่นๆอะไรบ้างครับ
คือหลังหลังจากที่เมื่อก่อนเราแค่สกัดน้ำมันแล้วเอาน้ำมันไปใช้ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆแต่ในระหว่างการผลิตมันก็จะเหลือกากอะโวคาโดที่เหลือมันยังไปสร้าง
ครับ
value ขึ้นมาไปเป็นครีมผงสามารถเอาไปทำคุกกี้อะโวคาโดที่ที่เราเห็นตรงนี้นะครับเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ขณะเดียวกันตัวตัวครีมตัวผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับเป็นครีมผงอะโวคาโดเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยซึ่งซึ่งตัวนี้เป็นงานต่อยอดมาจากทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและถัดมาก็จะเป็นอะโวคาโด
อ่า นี่น่ารักมากๆเลย
puree ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะมาตอบโจทย์เรื่องของคุณค่าอาหารเราสามารถเอาไปปั่นกับนมเป็นนมอะโวคาโดสามารถเป็นอาหารผู้สูงอายุสามารถไปทำ
อืม เป็นวัตถุดิบสำหรับการไปต่อยอดอาหารอื่นๆ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นขวดอะไรเหรอครับผมเห็นตั้งอยู่นานแล้วครับผมใช่น้ำมันหมูไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ครับผม
อันนี้น้ำมันจากอะโวคาโดที่เราสกัดเย็น ค่ะแต่ทีนี้ว่าสีมันจะแตกต่างกันในแต่ละขวด
อ๋อ ครับ
เพราะว่าอันนี้มันผ่านการฟอกสีนะคะ พอต่อๆมาเนี่ยเรามาทำเป็นอาหารคือเป็นเสริมอาหารก็คือ softgel เนี่ยนะคะ
ครับ ครับผม
เราไม่ฟอกแล้ว
อ่า
เพราะว่าการฟอกคือการเราเอาโคลอโรฟิลออก เพราะฉะนั้น softgel ที่อื่นจะไม่สีเหมือนเรา เพราะว่า
ครับ
softgel เรานี้อุดมด้วยคลอโรฟิล นอกจากอุดมด้วยคลอโรฟิลแล้วที่สำคัญคือมีกรดไขมันดี
อันนี้ถือว่าเราทำครบ loop เลยไม่เคยทิ้งผลิตภัณฑ์เลยครับแม้แต่เปลือกเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ
แล้วเปลือกไปทำอะไรได้บ้างอะ
เปลือกตอนนี้ที่เราไปวิเคราะห์นะครับปรากฏว่าไปพบว่ามีคลอโรฟิลสูงถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีวิตามิน
ครับ
เอ สูงมากมีแคลเซียมสูงมาก
อืม
ซึ่งตัวนี้เรานำไปเป็นสองส่วนก็คือในเรื่องของ non food กับ food คือด้านอาหารกับที่ไม่ใช่อาหารนะครับนอกจากที่เราปลูกแล้วนะครับเรายังกลับมาดูแลเรื่องชุมชนเราไม่ได้ปลูกคนเดียวขายคนเดียวเรากลับมามาดูแลเรื่องของ
ครับ อืม อืม
ecosystem ทั้งระบบเลยเพื่อให้เกิดความยั่งยืนโดยนำศาสตร์ของพระราชา
อืม
บวกกับวิสัยทัศน์ที่เราได้จากทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มีความตั้งใจในการพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมไทยเพื่อให้ไปสู่ตลาดเวทีโลก เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะยกระดับอะโวคาโดไทยให้เป็นเป็นผลไม้เศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็เข้าสู่เวทีโลก
ครับวันนี้ผมเห็นเด็กๆมาเยอะมากเขามาทำอะไรกันครับ
อ๋อวันนี้เด็กเขาจะมาเรียนวิธีการเสียบยอดอะโวคาโด
อ่า
นะคะแล้วเสร็จแล้วที่เราจะปลูกฝังเติมเข้าไปก็คือเกี่ยวกับเรื่องการปลูกเกษตรอินทรีย์นะคะวันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะปลูกฝังไปเพราะว่าถ้าเด็กไทยในวันนี้เริ่มที่จะลดการใช้เคมีผลที่ได้ก็สู่พวกเราทุกคน
ครับ
อ่ะถูกอ่ะวันนี้อยากจะมาเที่ยวชมสวนก็มาชมได้ใช่ไหมเป็นสวนแบบออร์แกนิกด้วย
ใช่ครับ
อยากมาซื้อสินค้าก็ซื้อได้ใช่ไหมแต่ว่าซื้อที่ไหนล่ะ
ใช่ครับ
ก็บริบูรณ์ฟาร์มนะคะ
ครับ
ครับ
ก็มีเพจมีไลน์นะคะ
ก็ติดต่อมาดูได้นะครับที่นี่ปลูกอะโวคาโดแบบว่าออร์แกนิกจริงๆแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากอะโวคาโดมากมายให้ลองกันดูนะครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณครับผมครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ครับ
ภูมิใจครับวันนี้ครับได้ของไปฝากแม่แล้วครับผม
ภูมิใจ เดี๋ยวนะเขาให้มาเรียนรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์
ครับ
ไม่สนใจจะทำเกษตรอินทรีย์กับเขาบ้าง
ก็อยากจะทำนะครับผมแต่ว่าอยู่ที่บ้านทำไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
คืออยู่ที่ชุมแพมันไม่มีเลยครับมีแต่นกเขานกเอี้ยงนกอินทรีไม่ค่อยมีครับ เห็นไหมผมบอกแล้ว